การเตรียมพยาบาลให้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็มีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อการดูแลแม่และเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งค่ะ จากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ที่นำทีมโดยรองศาสตราจารย์ดรเอมพร รัตตินทร แล้วก็รองศาสตราจารย์ดรศศิธาราน่วมพา ร่วมกับคณาจารย์ในภาควิชานะคะ ซึ่งศึกษากันว่าเอ๊ะเจ้าการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์จำลองหรือ เอส บี แอล เนี่ย มันจะช่วยพัฒนาทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ของนักศึกษาพยาบาลได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ งานวิจัยชิ้นนี้เขามองรอบด้านเลยนะ ใช้ทั้งเอ่อการสำรวจข้อมูลเชิงปริมาณ จากนักศึกษาตั้ง สี่ร้อย คนนะแล้วก็ยังมีการสัมภาษณ์กลุ่มย่อย เป็นเชิงคุณภาพอีก แปดสิบ คน เพื่อให้เห็นภาพรวมจริง ๆ ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อทักษะสำคัญนี้ครับ ทั้งจากมุมสถิติแล้วก็จากเสียงของน้องๆ นักศึกษาเองเลย
อืม ข้อมูลแน่นมากค่ะ งั้นเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือ การสกัดเอาแก่น หรือหัวใจสำคัญจากงานวิจัยนี้เลยนะคะ ว่าอะไรคือองค์ประกอบที่ทำให้การจำลองสถานการณ์เนี่ยมัน work ที่สุดในการสร้างนักพยาบาลที่คิดวิเคราะห์ได้เฉียบคม พร้อมจะไปเจอหน้างานจริง
ครับผม
ๆ งั้นเริ่มกันเลยนะคะ ไอ้คำว่าการคิดเชิงวิพากษ์ที่พูดถึงในงานวิจัยนี้ ในบริบทของพยาบาลเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ แล้วทำไมต้องมาเน้นฝึกกันผ่านสถานการณ์จำลองด้วยล่ะคะ
ครับ การคิดเชิงวิพากษ์ถ้าพูดง่ายๆสำหรับพยาบาลก็คือ ความสามารถในการเอ่อวิเคราะห์ข้อมูล ประเมินสถานการณ์ตรงหน้า แล้วก็ตัดสินใจแก้ปัญหาทางคลินิกได้อย่างมีเหตุผล แล้วก็รอบด้านที่สุด ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจเลยนะครับของคุณภาพการดูแล แล้วก็ความปลอดภัยของผู้ป่วย ส่วนการใช้สถานการณ์จำลองหรือ เอส บี แอล เนี่ย มันก็เข้ามาตอบโจทย์ตรงที่ว่ามันเปิดพื้นที่ให้นักศึกษาได้ฝึกฝนการตัดสินใจที่ซับซ้อนๆพวกนี้แหละครับ ในสภาพแวดล้อมที่มันปลอดภัย ควบคุมได้ไม่ต้องไปเสี่ยงกับผู้ป่วยจริง ๆ ซึ่งเอ่อสำคัญมากเลยในยุคนี้ที่แหล่งฝึกงานก็อาจจะมีจำกัด แล้วความคาดหวังเรื่องความปลอดภัยก็สูงขึ้นด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เป็นเหมือนสนามซ้อมที่ปลอดภัยเนาะ แล้วผลการศึกษาชิ้นนี้เขาพบอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ เกี่ยวกับระดับการคิดเชิงวิพากษ์ของนักศึกษาพยาบาล
ผลที่ออกมานี่ก็น่าสนใจทีเดียวครับ พบว่านักศึกษาราวๆครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีทักษะนี้อยู่ในระดับปานกลางเท่านั้นเอง มีแค่ประมาณเอ่อ ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในระดับสูง
เอาเหรอคะ แสดงว่ายังมีช่องว่างให้พัฒนาได้อีกเยอะเลยสิคะ
ใช่ครับ ทีนี้พอไปเจาะลึกดูว่าอะไรมันช่วยส่งเสริมทักษะนี้ในการเรียนแบบ เอส บี แอล เนี่ย พบว่าปัจจัยด้านการออกแบบการเรียนรู้สำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือ การได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้สอนระหว่างการจำลองสถานการณ์ อันนี้ส่งผลบวกชัดเจนที่สุดเลยครับ บีต้าเท่ากับ ศูนย์จุดสองหกห้า
การสนับสนุนจากผู้สอน
ใช่ครับ รองลงมาก็คือ การที่สถานการณ์จำลองนั้น เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกแก้ปัญหาจริง ๆ บีต้าเท่ากับ ศูนย์จุดส สองสามเก้า ส่วนปัจจัยส่วนบุคคลก็มีผลเหมือนกัน เช่นการที่นักศึกษารู้สึกอินกับความเป็นพยาบาล หรือมีอัตลักษณ์วิชาชีพที่เข้มแข็ง บีตาเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ด แล้วก็มีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนแบบนี้ บีตาเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเก้า ก็ช่วยส่งเสริมด้วยครับ
ฟังดูการสนับสนุนจากผู้สอนนี่เหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะคะ แล้วมีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือส่งผลลบต่อการคิดเชิงวิพากษ์ในการเรียนรู้แบบนี้บ้างไหมคะ
มีครับ ชัดเจนมาก ๆ เลยคือ ความเครียดที่นักศึกษารับรู้
Perceived stress.
ความเครียดเหรอคะ ครับ พบว่าส่งผลลบโดยตรงเลยนะ เบต้าเท่ากับลบ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สาม คือยิ่งเครียดมาก การคิดวิเคราะห์มันยิ่งติดขัด ยิ่งทำได้ไม่ดี ซึ่งเรื่องนี้สอดคล้องเป๊ะ ๆ เลยกับสิ่งที่นักศึกษาเขาเล่าให้ฟังตอนสัมภาษณ์กลุ่มครับ
อย่างนั้นเลยเหรอคะ แล้วนักศึกษาเขาสะท้อนว่ายังไงบ้างคะ เขาต้องการอะไรหรือมีประสบการณ์ยังไงกับการเรียน เอส บี แอล บ้างคะ
สิ่งที่นักศึกษาย้ำมาก ๆ เลยนะครับ คือเขาต้องการการเตรียมตัวที่ดีครับ อยากรู้ล่วงหน้าว่าจะเจออะไร ได้ข้อมูลที่ชัดเจนก่อนจะเข้าสถานการณ์จำลอง จะได้ไม่รู้สึกเคว้งคว้างแบบ ว่าไม่รู้จะเริ่มตรงไหน อย่างมีน้องคนหนึ่งบอกประมาณว่า อาจารย์เหมือนไกด์ให้ก่อนว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร ให้เราไปทบทวนก่อน พอมาถึงเราจะได้ไม่ยืนงงประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อ คืออยากมีแผนที่ก่อนเดินทางว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยครับ นอกจากนี้สถานการณ์ก็ต้องสมจริง มีความหลากหลาย และก็ค่อยๆไต่ระดับความยากขึ้นไป และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องมีเวลาที่เพียงพอในการเรียนรู้ ไม่ใช่เร่งรีบจนทำอะไรไม่ทัน คิดไม่ทัน
ฟังดูเหมือนการเตรียมตัวที่ดีแล้วก็สถานการณ์ที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยลดความเครียดที่เป็นอุปสรรคได้ส่วนหนึ่งเลยนะคะ แล้วบรรยากาศตอนเรียนล่ะคะสำคัญไหมคะ
โหสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ นั่นคือประเด็นถัดมาที่นักศึกษาสะท้อนกันเยอะมาก คือเขาอยากได้บรรยากาศที่มันเปิดโอกาสให้ผิดพลาดได้ แต่ไม่ทิ้งให้ล้มเหลว
อ่าฮะ
เป็นยังไงคะ คือเขาอยากเรียนรู้จากความผิดพลาดนะ ในที่ที่มันปลอดภัย แต่ว่าไอ้ความกลัวว่าจะทำผิด กลัวโดนตำหนิ กลัวเสียหน้าเนี่ย มันบั่นทอนการคิด การกล้าทำกล้าตัดสินใจมากๆ ดังนั้นบทบาทของผู้สอนในการสร้างบรรยากาศเชิงบวก การให้กำลังใจ การให้ feedback ที่สร้างสรรค์ ไม่ใช่ตำหนิอย่างเดียว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำ debriefing หรือไอ้ช่วงสรุปบทเรียนหลังจบสถานการณ์จำลองเนี่ยครับ ที่อาจารย์กับนักศึกษามานั่งคุยกันอย่างเปิดอก ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ดีไม่ดีตรงไหน ควรปรับปรุงยังไง ในบรรยากาศที่สนับสนุนกัน อันนี้สำคัญสุดๆเลย
เหมือนเป็นช่วงเวลาสำคัญของการเรียนรู้เลยนะคะ
ใช่ครับ มีนักศึกษาคนหนึ่งพูดได้ดีมาก บอกว่าถ้าครูชมเราก็จะรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น กล้าที่จะเปลี่ยน กล้าที่จะทำ กล้าที่จะคิด มันชัดเจนมากครับ
การสนับสนุนทางใจนี่เองที่เป็นหัวใจจริง ๆ นะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วประสบการณ์ เอส บี แอล เหล่านี้มันส่งผลต่อตัวตนหรือความรู้สึกต่อวิชาชีพของนักศึกษาเขายังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ปลายทางที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ มันช่วยสร้างการเติบโตในวิชาชีพครับ นักศึกษาส่วนใหญ่เขารู้สึกดีนะกับการเรียนแบบ เอส บี แอล มันทำให้เขามั่นใจมากขึ้นเยอะเลย เวลาที่ต้องไปดูแลผู้ป่วยจริง ๆ เพราะเหมือนได้ซ้อมได้ลองผิดลองถูกมาก่อนแล้ว เขารู้สึกว่าทักษะที่ฝึกเนี่ยมันเอาไปใช้ได้จริง ๆ เหมือนที่น้องคนหนึ่งบอกว่า เหมือนกับว่าเรารู้จริง ๆ มากขึ้น แล้วมันยังช่วยเสริมสร้างความเป็นพยาบาลในตัวเขามากขึ้นด้วย เมื่อได้รับการยอมรับจากผู้ป่วยหรือจากอาจารย์ในสถานการณ์นั้นๆ ครับ
อืม ถ้าจะให้สรุปแก่นจากงานวิจัยของมมหิดลชิ้นนี้ที่ทีมของรศดรเอ็มพรและรศดรศศิธาราทำไว้นะคะ ก็คือว่าการจะใช้สถานการณ์จำลองเพื่อปั้นนักพยาบาลที่คิดวิเคราะห์เก่งๆได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยี หุ่นจำลองหรืออุปกรณ์ที่หรูหราเท่านั้น แต่เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่าง หนึ่ง คือปัจจัยของตัวผู้เรียนเอง ทั้งทัศนคติ การจัดการความเครียด ความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของวิชาชีพ สอง คือการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่ฉลาด ที่เน้นการสนับสนุนและให้โอกาสแก้ปัญหา และ สาม ที่สำคัญมากๆ คือ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สอนกับผู้เรียน บรรยากาศในการเรียนรู้เนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนี้แหละครับ ที่เป็นตัวชี้ขาดเลย ทั้งการสนับสนุนจากผู้สอน แล้วก็กระบวนการ debriefing ที่มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างสิ่งที่เดี๋ยวนี้เขาเรียกกันว่า ความปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety
ความปลอดภัยทางจิตใจ
ครับ คือสภาวะที่ผู้เรียนรู้สึกปลอดภัยพอที่จะลองเสี่ยง กล้าถาม กล้าแสดงความเห็น กล้าทำผิดพลาด โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน ถูกตำหนิ หรือว่าถูกลงโทษ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องพยาบาลนะครับ การสร้างพื้นที่ปลอดภัยแบบนี้เนี่ย น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการเรียนรู้ทักษะที่ซับซ้อนในทุกๆ วงการเลยก็ว่าได้
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วงานวิจัยนี้เขาก็มีการพูดถึงเทคโนโลยีในอนาคต อย่างพวก วี อาร์ หรือ เอ อาร์ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการกล่าวถึงไว้เหมือนกัน
ก็น่าตั้งคำถามนะคะว่าถ้าในอนาคตเรานำเทคโนโลยีเสมือนจริงพวกนี้มาใช้มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เราจะยังคงรักษาการสนับสนุน และความรู้สึกปลอดภัยทางใจ ที่นักศึกษาในงานวิจัยนี้เขาเน้นย้ำว่ามันสำคัญอย่างยิ่งยวดเนี่ย ไว้ได้ยังไง การสร้างความรู้สึกปลอดภัยและการให้การสนับสนุนในโลกเสมือนจริง หน้าตามันจะเป็นแบบไหนกันแน่ นี่ก็เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อได้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ